เมื่อเราชอบเล่น free fire เล่นไต่ rank ไปเจอคนเก่งๆ แต่บางทีเราก็สู้เขาไม่ได้ คนเก่งในเกมนี้มันเยอะเกินไป บางทีเราก็หัวร้อน วันนี้เลยขอแปลงร่างมาเป็นพี่ธานอสแบะแบะแบะมาสมัคร ID ใหม่ ไปลุยกับพวกบอทเอาสนุกเอามัน กับชีวิตอย่าไปเครียดมากกับเกม จะเป็นยังไงไปรับชมเลยนะน้องๆ แต่ก่อนจะไปเล่นอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ อย่างที่บอกนะครับก็เล่นเกมเพื่อสนุกสนานนะครับ วันนี้ผมก็เลยแปลงร่างเป็นพี่ธานอสนะครับเพื่อไปลุยกับพวกบอทนะครับก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะ เตรียมพร้อมกันหรือยังทุกคนกับการไปลุยกับบอทในครั้งนี้อ่ะเฮ้ย สู้กับสมรภูมิอย่างมีสไตล์นะครับ ลงมาอย่างเท่นะครับ บินเหินหาวนะครับ ไปลุยอ้าวพี่บอทลงมาปรึ้ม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 ปะเดิมนะครับ อันนี้ผมมาพากทีหลังนะทุกคนนะอ้าวอยู่ข้างกันเหรอจ๊ะ จะวิ่งไปไหนจ๊ะน้องบอทเฮ้ยจะวิ่งไปไหนเอ้ยใครอยู่ไกลๆใครอยู่ไกลๆตรงนั้น ยิงเจ๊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 ไม่โดน ไม่ตายโอ้โหนี่ขนาดบอทนะเนี่ยหนีไปไหนหนีไปไหนโอ้โหของพระอะไรเนี่ย บอทตัวนี้ของพระอะไรตามมาเก็บตามมาเก็บเจอ เจอปืนแรงๆไปหน่อยสิเมื่อกี้ปืนไม่แรงเอ้ายิงพี่เลยจ้าน้องบอทยืนเฉยๆทำไมยืนเฉยๆทำไมเอาหนีไปไหนหนีจะหนีไปไหนจ๊ะหนีไปไหนจ๊ะแม่หนีแล้วจ้านี่ โอ้สนุกจังเลยเนี่ยมาไล่ยิงบอทอ่ะน้องเหลืองน้องเหลืองไม่ให้หนี ดาหน้าเข้ามาเลยนะครับ เอ๊ะนี่อ่ะอยู่ไกลไปไหนนะครับจะไปตัดไร่อ้อยได้ไงครับนะหรือไปตัดข้าวโพดอ้าวน้องบอทหลายตัวเลยแถวนี้เอ้ยยิงตัวนี้เอ้ยใครยิงด้านหลังอย่าเพิ่งขอเก็บตัวนี้ก่อนขอเก็บตัวนี้ก่อนมึงอาจใส่เสื้อสีม่วงเหมือนเรามึงอาจใส่เสื้อสีม่วงเหมือนเราไปไหนจ๊ะแอบยิงพี่จากด้านหลังเหรอหนู วิ่งแบบนินจาวิ่งแบบนินจาอ่ะนะวิ่งมาหาพี่แบบนี้ไม่กลัวเหรออ้าววิ่งหนีอีกแล้ววิ่งหนีแล้วไปไหน จะหนีไปไหนจ๊ะ เอ้ยเอ้ยขอพันยาก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเจอก็บอกว่าขอพันยาก่อนแป๊บนึงไงไอเด็กพวกนี้น้องบอดวิ่งเข้ามาหาพี่ตรงๆเข้าหัวสิครับเข้าหัวเอ้ยน้องเหลืองอยู่ไกลๆน้องเหลืองอยู่ไกลๆร่วงลงไปอ้าวแอบอยู่หลังต้นไม้ไปไหนไม่ให้หนีจ้า อะไรยิงอะไรยิงอะไรพี่โอ้โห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 ยิงก็ไม่ตายขอเปลี่ยนปืนแป๊บเอ้ยนัดเดียวนัดเดียวเปลี่ยนปืนนัดเดียววิ่งเหมือนนินจาอาจารย์น้องสาวจะเอ๋ ตกใจไหมตกใจพี่ธนอนไหมโอ้โหแถวนี้บอดเพียบเลยเข้ามาให้หมดไอ้น้องเข้ามากันให้หมดโอ้โหนี่แถวนี้นะชุมนุมมีชุมนุมขอเปลี่ยนปืนก่อน ขอเปลี่ยนปืนก่อนอันนี้น้องเหลืองน้องเหลืองจะหนีไปไหนจ๊ะโอ้ยิงด้านหลัง ยิงจากด้านหลังเลยจ้าพี่เป็นปีศาจน้องพี่เป็นปีศาจเอ๋เอ๋ เก็บให้หมดพวกบอทอะไรอะไรงงงหลงทางเลยน้อง โบย่าไปกับตาแรกโบย่าไป วันนี้ขอเสนอเว็บเติมเกม ID 6 Shop ที่มีบริการเติมเกมมากมายรวมไปถึงจำหน่าย ID และที่แฟนเพจ ID 6 Shop เขารับซื้อแลกเปลี่ยน ID Free Fire อีกด้วย นึกถึงเว็บเติมเกมหรืออยากได้ ID เจ๋งๆนึกถึง ID 6 Shop เอาอีกเอาอีกเล่นอีกลงมาอย่างเหินเฮาทำเจ้า ลงมาอย่างเท่อันนี้ไปไหนพี่ไม่ให้เก็บปืนพี่ไม่ให้เก็บปืนอ้าวโหน้องถือมีดไปไหนถือมีดจะไปฟันใครไปสาวเป็นแซ่เอ้ยใครอยู่ไกลๆเอ๊ะไม่รอดไม่รอดเอ๊ะอยู่หลังต้นไม้ยืนทำอะไรหลุดเหรอน้องน้องหลุดเหรอน้องหลุดเหรอเอ้าถือกระทะไปไหนจะทำกับข้าวเหรอจ๊ะทำกับข้าวเหรอจ๊ะอันนะวิ่งอย่างกับนารูโตะวิ่งอย่างกับนินจา อะไรน้องบอทน้องบอทไปยืนยิงเฉยๆแบบนี้ไม่มีหลบหลีกเหรอจ๊ะแท็กติกมีไหมน้องบอทไปไหนน้องบอท น้องบอทถือกระบองไปไหนพี่ไม่ให้หนีน้องเหลืองน้องเหลืองจะไปหาใครพี่ไม่ให้ไปโอ้โหตอนนี้บอทเพียบเลยยิงสิจ้ายิงสิจ้าไอคนนั้นวิ่งไปไหนไม่รอด พี่เล็งเองอยู่ยืนอะไรจ้าหลบอยู่หลังต้นไม้อะไรจ้า น้องเหลืองน้องเหลืองยิงพี่ทำไม ไหนน้องเหลืองยิงใครอยู่พี่อยู่นี่ เอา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 น้องบอดยิงพี่ทำไม ไปไหนจ้าไม่ให้ไป วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาก็เด็ดเอ้ยพี่เห็นน้องอยู่บนเนินอยู่บนเนินก็เหินไปซะ ไปไหนไม่ให้ไปไอ้หนูมัจจุราชมาแล้ว วิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอจ๊ะน้องบูย่าอีกแล้วทำไมเรามันเก่งขนาดนี้เนี่ยเหินไปต่อลงมาอย่างมีสไตล์ไปไหนพี่แม่เก็บปืนพี่แม่มาเก็บปืนพี่คือปีศาจไอ้น้องน้องหลุดเหรอเป็นบอทแล้วน้องหลุดเหรอยืนนิ่งไปไหนไม่หนีตายไปซะไม่หนี ไอ้น้องไปไหนจะขึ้นหนีรถตุ๊กๆเหรอจ๊ะพี่ไม่ให้ขึ้นหรอกอะไรยิงแบบ slow motion ไม่ให้หนี เอ้ยยิงพี่ทำไม เฮ้ยเด็กพวกนี้ ว่ายิงพี่ทำไมทุกทุกคน แรมแบดปาปังติดล้อไอเด็กคนนี้มันติดล้อไปติดล้อถ้าเราเนี่ยเฮ้ยหนีไปไหนไม่ให้หนีมัจจุราชมาลาโอ้โอ้โดนยิงยิงพี่ทำไม อ้าววิ่งตัดหน้าเหรอตัดโนโหลจ้า น้องบอดไม่ให้หนีเจอพี่ก็วิ่งหนีกันหมด โอ้โหแถวนี้บอดเป็นร้อยโอ้โหบอดเป็นร้อยไหนไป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 ไหนเจอ เออกูยิงไม่โดนเลยโอ้โหอะไรของกูเนี่ยขนาดบอทนะเนี่ย น้องเหลืองอย่ายิงพี่น้องเหลืองน้องเหลืองน้องเหลืองอย่าวิ่งหนี เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงพี่ขอก่อนน้องเหลือง เฮ้ยอ่ะไปไหนจ้านินจานารูโตะไปไหน อย่าเพิ่ง เอ้ยไม่ให้หนีไอตัวนี้ยิงพี่หลายรอบแล้วนะ เอาไงดีเอาไงดีกางไอวอลเล่น กางไอวอลเล่น กางไอวอลเล่นพี่มาเพื่อเบียวสิ่งนี้หลบหาพี่ไม่เจอเลยโจน้องเอ้ยกูยิงไม่โดนเลยเอ้ยกูยิงไม่โดนเลยพี่มันเบียวน้องพี่มันเบียวขั้นสุดหนีไปไหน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 มันกูยิงไม่โดนเลยทำไมกูยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ยนี่มันของพระอะไรเนี่ยตามมาเก็บจัดการ เหลือสองคนไอ้น้องไปหลงทางที่ไหนมาจ๊ะ เขายิงกันขนาดนี้ไปหลงทางที่ไหนมาจ๊ะไปหลงทางที่ไหนมา โบย่าอุ้ยสนุกเหมือนกันนะเนี่ยนะครับที่มาบู๊กับบอทน้องๆเนาะก็ เล่นเกมเพื่อเอาสนุกสนานนะครับใครรู้สึกว่าเครียดกับเกมนะครับก็ลองมาเล่นแบบพี่ได้นะครับปั้น ID ใหม่นะครับมาเล่นกับบอทนะครับก็วันนี้นะครับใครสนใจ ID ใหม่ก็อย่าลืมนะครับไปตามกันได้ที่ ID 6 Shop นะครับมีบริการเติมเกมแล้วก็จำหน่าย ID นะครับแล้วก็รับซื้อ ID Free Fire ด้วยนะครับนะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับมาเจอกันคลิปต่อไปข้างหน้าพี่จะเล่นเกมอะไรจะมาเบียวอะไรแบบไหนนะครับก็นะครับรับชมกันนะ